นี่ค่ะ ขึ้นมาจากภูเหล็กไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ อ้าว เริ่มตั้งแต่ภูเหล็กไฟมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ยาวมาเลยนะคะนี่
แบบนี้เลยนะคะ
ยาวมา
นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่อ้าว ไล่มาเลยนะคะ นี่ค่ะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์
ยาวไปเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้เวียนหัวค่ะ
อันนี้เป็นส่วน
ยาวไป
หางนะคะ
ภูเหล็กไฟเลยนะคะนั่น
ส่วนของหางนี่เป็นช่วงลำตัวค่ะแล้วก็มีขาออกไป
ตรงที่
นี่น่าจะเป็นช่วงลำคอนะคะ นี่เป็นช่วงหัว เนี่ยค่ะ นี่เป็นช่วงหัวนะคะ เอฟ ซี ทุกคน
อันนี้หางอยู่ภูเหล็กไฟนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มันไปจบตรงนี้พอดีเลย
ก็พุ่งมานะคะ
เนี่ยค่ะ
นี่นี่เนี่ย
นี่นะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะคะ
เนี่ยเนี่ยพุ่งข้ามมานะคะนี่
นี่ค่ะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ก็เหมือน นี่ค่ะเสียนเพื่อน
คือนั่งนั่งอยู่ก็เห็นเหมือนกันค่ะเห็นอยู่ว่า
เสียนเสียนนะคะ
ทำไมมันเหมือนจังเลยอ่ะ
เสียนก็ข้ามมาตรงเศียรปู่เราไปภูหลวงเลยนะคะ
สวยงามมากๆเลยอ่ะ
นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ
พ่อปู่นะคะ
นี่ค่ะ พ่อปู่แสดงแล้วนะคะ
มาเยือนกกอก
แสดงอิทธิฤทธิ์แล้วนะคะ
ให้มีได้พบดีๆนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปภูหลวงเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 สีสวยมากนะคะ เนาะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เริ่มเริ่ม
ตัวอะไรก็บะโกกหน้าโถ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นะคะ นี่ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ค่ะมันแปลกมาก
ขึ้นมาจากภูเหล็กไฟเลยนะคะนี
โอเคนะคะคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลง่คลิปนะคะ ใครอยากเห็นเต็มๆนะคะไปดูที่คลิปได้นะคะ
ขึ้นภูเหล็กไฟนะคะนี่ค่ะ
จ้ะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ
ก็จากภูเหล็กไฟยาวมาเลยนะคะนี่
นี่นะคะ นี่ยาวแบบนี้ไปเลยนะคะยาวนี้เลยนะคะ
ยาวมานะคะนี่ยาวมาค่ะ
จ้ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ
นี่ค่ะก็มาถึง
อืม
เศียรปู่นะคะเนี่ย
โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เศียรปู่นะคะ นี่ค่ะ
ไปดูที่คลิปได้นะคะทุกคน
ก็อยู่ อยู่ที่เศียรปู่เลยนะคะเนี่ย เหมือนกับว่าท่านแสดงอิทธิฤทธิ์นะคะ เนาะก็สีทองนะคะ สีทองนะคะ สีทองนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็สาธุสาธุเจ้าปู่ปาริกิตนาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่แสดงอิทธิฤทธิ์นี้ก็ป้าคำใสขอพร ให้หน้าที่การงานการเงินป้าคำใสจงลื่นจงไหลนะคะ ขายผ้าก็ขอให้ได้ขายดิบขายดี ทำ YouTube ก็ขอให้ ได้เงินทุกเดือนทุกเดือนนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ดังปังๆนะคะ
ภูเหล็กไฟ
หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง สาธุสาธุ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือว่า
เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี่เศรษฐีร้อยล้านนะสาสาธุสาธุนะคะ ขอให้ ป้าคำใสขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ลูกชายชุดที่เลิกค่ะ
ปกปักรักษาลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะไปดูหางก่อนเด้อ
แล้วก็ชาวบ้านกกอกก็ขอให้รักกันนะคะ อย่าได้แตกแยกกันนะคะ สาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่
พี่นาที
นี่ค่ะ
มาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาจากภูเหล็กไฟเลยนะคะ
ไม่ใช่ท้องฟ้า อ๋อเป็นเมฆก้อนเมฆ
ค่ะพี่สำลิดสวัสดีค่ะ
ก้อนเมฆก้อนเมฆ
ก็
นึกว่ามีโดรนเห็นมองกันขึ้นบน
ท้องฟ้า นี่ค่ะ ก็เป็นทางยาวมาเศียรปู่เลยนี่ค่ะ ก็มี
นะคะ
ขอนขึ้นนะคะ
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจริงๆ
จะสวยมากเลยนะคะ
สวยงามมาก
ตรงนั้นก็เหมือนดวงแก้วเนาะ
นะคะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์เราก็ใจจดใจจ่อกับการดูธรรมชาตินะคะ ที่เป็นปรากฏการณ์สวยงามมาก
เนาะสวยงามมากนะคะ
นะคะซึ่งไม่เคยไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ ตรงเศียรปู่นี้ก็เหมือนมี ขอนขึ้นเนาะ
พูน
ก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ
นะครับ ศึกษากันว่าเราถ้าเราเอาแบบนี้จะติดทางนู้น
เตรียม
โอ้นี่ก็ยิ่งแดงเลย
จ้ะ
แล้วก็ถ่ายแล้วพูดโอ้ยไม่ได้ยินบางทีนี้
ไหน
เนี่ยเขาบอกอะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่ ลืมระวังนะ
นี่ค่ะ
ก็ไม่ปิดเสียงไหนมันจะมีอะไรแล้ว
ของค่อยปิดเสียงไว้แล้วของค่อย เพราะว่าเสียงเพลง คลิปนี้ก็จะ เอาแต่ภาพ อุ้ยสวยมากเลยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ เนี่ย เสียงเพิ่นนะคะ เนี่ยนี่
อยู่มากันนะคะ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูความมหัศจรรย์นะคะ อ๋อ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ ยังไม่ไปนะ ยังไม่ไปค่ะ
อุ้ย
ดูนะครับดูท้องฟ้านะครับ
สวยงามมากท้องฟ้า
สวยงามมาก
สีสวยในเขตทางนู้นนะคะ เนี่ยจากภูหลวงมาเลยนะคะนี่ จากภูหลวงจืดจืดจืดมาแล้ว โอ้ยโกกหน้าโถมาอีกแล้ว
ยังก่อน
โกกหน้าโถ
อะไรคือโกงหน้าถูก
อ๋อบักโกกหน้าโถ อุ้ยก็ยาดอกคอยปิดเสียงไปแล้วเอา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 ลงไปเอาลงไปแลนเดนเดนแลนเดนเดน อะไรวะ มัน ก็สุนัขก็หวงถิ่นมันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไป <laughs> โอ้ย ท้องฟ้าก็จะหายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ มาจากนู้นนะคะก็จะจางลงแล้วนะคะ นี่
โอ้ยไม่ได้สต็อก
ก็คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเปิด